ไม่มีอะไรดีเลย ฉันต้องอยู่ที่นี่อีกเป็นปีเลยมั้ง 20 เป็นปีก็ดีดิ ก็จะไปบ้านใหม่แล้วไง เดินไปหน่อยดีกว่าอาเจิบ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  กูก็เดินช้าเหมือนกันนะเนี่ยกระโดดไปแม่งเลย เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยว่าแต่ฉันต้องไปทำงานนี่หว่า นั้นไปก่อนดีกว่าอาเจิบอาเจิบ อาเจิบ อาเจิบ ชึบ เฮ้ยไอ้หนู อาเจิบ ไอ้หนูหนูต้องฉีดวัคซีนนะ เฮ้ยอันนี้วัคซีนฟรีไม่ต้องห่วง ทัดดื้ออย่ามึงโดนแน่ ผมไม่ฉีดดีขาครับ ข้ามมาแล้วไปกันดีกว่า เฮ้ยไอ้หนู เอ้ยรีบเดินไปแซงไอ้หนู วัคซีนฟรีนะเดี๋ยวพี่ฉีดไม่เจ็บให้ นั้นเดี๋ยวพี่มาก็แล้วกันอาเจ็บ อาเจ็บ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันเดินเอ้ย นี่เนี่ย ไอ้หนูตามมาแล้วเฮ้ย มันต้องเดินแบบนี้ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะไอ้หนู ปิดรองเท้าจริงๆน่ะ ไม่งั้นมึงติดโควิดแน่ ล้างศพก่อนดีกว่า เอ้ยพวกเรารีบพามันไป โอเคไอ้หนูแต่จะมี4 เข็มนะไอ้หนู เฮ้ย รีบปล่อยผมด้วยนะครับ ผมขยับหัวไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ใช่แล้วนะต้องอยู่นิ่งๆนะแพตเตอร์นี่มันหนามาก แพตเตอร์หรือกาติดหนูวะเนี่ยขนาดขาก็ยังออกได้เลยติดไม่แน่นนะไอ้เนาะ โอ้ลุงได้ยินเสียงผมขาผมหมด ใช่ใช่ใช่แล้วไอ้เนาะ เดี๋ยวลุงจะเอายานี้ก่อนก็แล้วกันนะ นี่มันเป็นยาที่แบบ ที่แบบเขายอดนิยมกันอะ สั่งมาจากเมืองจีนเลยนะ โอ้ลงไปจีบหำพูน ช่างแม่ง ลงเอาทิ้งแหละ ถ้ามันเกิดอาการขาหักอะไรหักเนี่ยมันจะช่วยแก้ได้ด้วยนะ ไอ้เนาะ โอเคครับตาลง นั้นลองยานี้มั่งสิโอ้ยฉันเผลอฉีดตัวเอง ฉีดยาสีเขียวก่อน ยาสีเขียวนี่ลุงจะบอกว่ามันจะใช้ได้ทุกเมื่อเลยนะ เดี๋ยวลุงขอฉีดยาแดงก่อน ยาแดงนี่มันคืออะไรวะเนี่ย ยาแดงยาแดงยาแดง อาชิบอาชิบ อาชิบอาชิบ อาชิบอ่ะลุงยืนขึ้นมาแล้ว มายี่ยุงฉีดให้ เอ๊ะไม่มีผลแฮะ ฉีดต่อสิ โอ้ยสปัด ลุงหยุดก่อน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  อะไรเนาะไอ้หนู มีอะไรแล้วลุงฉีดต่อนะ โอ้ ไม่มีสะทกสะถวนสถานเลยอ่ะ งั้นลุงเอาทิ้งแหละ ไอ้เจ็บ เอาไปปล่อยไม่ลงแล้ววะ เอาออกไป งั้นยานี้ด้วยดีกว่า ไม่น่าลุงขอฉีดไปแล้วลุงขอเอายาสีเขียวมาฉีดก่อน ลุงฉีดยาสีเขียวเองด้วย ลุงฉีดได้อยู่แล้ว ฉีดยาเองไม่ใช่ว่าไม่ดีนะไอ้หนู ลุงลองยาสีเขียวอ๋อ มันหายไปเฉย คุณลุงทำไมต้องจับผมแบบนี้ล่ะ อ้าวข้อผมขยับไม่ได้เลยอีกแล้วเนี่ย ที่ลุงต้องจับแบบนี้นะเพราะว่ามันแบบเกี่ยวข้องอะนะ เตรียมยาสีเขียวไปก่อนเผื่อนายเป็นอะไรฉันจะได้ฉีด เพราะยานี้สั่งมาจากแอฟริกาเลยนะ โอ้ลุงสามารถเข้าไปในนี้ได้ฮะเตะ เตะ ต่อยแม่งเลย <laughs> ขอโทษทีเดี๋ยวลุงฉีดยาสีเขียวให้ก่อน ฉีดให้ตัวเองก่อนแล้วฉีดให้เอง โอ้ลุงโดนฉีดยาอะไรเนี่ย ยาเบกาโรดอน มันคือยาอะไร มาเยลุงฉีดให้เอง ฉีดยาสีเขียวให้เองแล้วนะ ลุงจะฉีดยาแบบ โอ้โหที่เขาว่ากันว่ามันดีมากเลยล่ะ ที่สั่งมาจากเมืองจีนเลยนะ พูดจริงนี่ไงฉีดแล้ว เอ้า โอ้ยมันจะเป็นข้อกระดูกเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอายาสีเขียวมาฉีด เฮ้ยรีบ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 โอ้โหอุตส่าห์มาสั่งโอ้ยยังเหลือตรงมือที่ยังไม่หายนะเนี่ยโอ้โหนายเกือบตายแล้วเนี่ยคุณลุง มันยาดีตรงไหนวะเนี่ย อ๋ออัน และอันนี้น่าจะเป็นวัคซีนที่สามารถป้องกัน ได้ทุก อันเลยนะ เอาไป แล้วบอกว่ากันว่าถ้าฉีด วัคซีนอันนี้ด้วยอ่ะมันจะดีมาก นี่ ฉีดด้วย เฮ้ยแล้ววัคซีนสุดท้ายแล้วล่ะ วัคซีนนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่นายสามารถทำอะไรก็ได้เลยล่ะ วัคซีนนี้น่าจะดีน่าดูนะเนี่ย ว้าว ว้าว วัคซีนนี้มันแย่ชิบหายเลยเนี่ย ตัวนายขาดไปเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล ตัวนายขาดแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวฉันแก้ไขให้ โอเคไอ้หนู ลุงแก้ไขให้แล้ว ทีนี้ไอ้หนู ลุงจะบอกอะไรให้ เดี๋ยวลุงขอห่างมาใกล้ๆก่อนนะ แล้วลุงจะลุกขาขึ้นมามองที่ขาลุง จะคุยกับบ้านม่วงซะ เฮ้ยคุณลุงต้องทำแบบนี้กับผมทำไมเนี่ย เฮ้ย วางยานี้เอาไว้ ฉีดยาให้มัน เฮ้ย ยานี้คิดว่ายานอนหลับแล้วเฮ้ย เฮ้ยไอ้ลุงเหี้ย ตายไปซะไอ้สัส เจ็บซะปรับ ตาไม่หลับสักทีดีเลย หรือลุงจะให้ผม พลัง เตะคนตาย เฮ้ย เฮ้ย กูตายฟรีไปแล้วตะกี้นี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ไม่กดเดี๋ยวแจ้งตำรวจ ATM ไปหา นะ